รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท. บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการบ้านแสนรักครับแล้วก็แน่นอนครับคุณผู้ชมพบกับรายการบ้านแสนรักเราก็จะได้พบกับการเรื่องการตกแต่งการออกแบบตกแต่งอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะแล้วก็ยังมีวิทยาไปชมสถานที่ต่างๆด้วยนะครับเป็นเรื่องของความสวยความงามในเรื่องของการตกแต่งบ้านก่อสร้างนะฮะและบางครั้งก็มีคำถามเกี่ยวเรื่องหยินหยางให้ด้วยครับ
ใช่ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะ ทางด้านมัณฑนากรอาจารย์ประสานตั้งค้าวนิชค่ะ ส่วนทางด้านวิศวกรอาจารย์วิคเนศวงศ์วณิชวัฒนาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ แล้วก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ VTR วันนี้นะคะ ทั้งสองช่วงช่วงแรกนะคะ วันนี้เราอยู่ในกรุงเทพอาจารย์
อ่า
พาไปชมโรงแรมในกรุงเทพนะคะ
อืม
ที่แรกก็ถ้าอาจจะไม่คุ้นหูนะ แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเอ๊บอก location เนี่ยจะต้องทราบแน่เลย
ครับ
อยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะคะอาจารย์สี่แยกศรีอยุธยาใช่ไหมคะ
ใช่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 
ค่ะ โรงแรมสุโกศลคุ้นไหมคะ
ใช่
อืม
สมัยก่อนเขามีอีกชื่อหนึ่งใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหม
โรงแรมสยามอะไรทุกอย่างฮะครับ
ใช่ใช่ไหมคะอะไรประมาณนั้นค่ะ แต่ตอนนี้เขา rebrand แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสุโกศลแล้วนะคะ เราไปชมห้องพัก
อ่า
กัน แล้วถัดมาอาจารย์ก็จะมากลางใจกลางเมืองคือถัดมาอีกบล็อกหนึ่งอยู่ตรงมาบุญครองค่ะ
อ่า ครับ
โรงแรมประทุมวันพรินเซสแบงคอกนะคะ เราไปชมในส่วนล็อบบี้กัน
อ่า
ซึ่งมีการเหมือนกับ renovate รอบที่ 2 ว่า
ใช่ใช่
น่าสนใจแล้วก็ มีอะไรนำเสนอกัน
ใช่แล้วใช่แล้ว
นะคะส่วนวันนี้เราหัวข้อเราคร่าวๆอาจารย์ง่ายๆวันนี้
หัว หัวข้อวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ง่ายๆ
ค่ะ
Contemporary ร่วมสมัย
ค่ะรวมสมัยได้เหมือนกันเนาะ
นะฮะ ส่วนว่าจะร่วมแล้วเป็น
อย่างไรเนาะ
ยังไงแล้วไปฟังข้อคิดของอาจารย์ทั้งสองท่านด้วย
ใช่นะเดี๋ยวเอขอพักสักครู่นะคะ
ได้
เดี๋ยวช่วงหน้าเอพาไปชมที่สุโกศลกันนะคะ เป็นห้องพักนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ กับรายการบ้านแสนรักค่ะ Tips ไอเดียวันนี้ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ตกแต่งบ้านดิจิตอลบอร์ด TPI กับนวัตกรรมการปริ้นสีดิจิตอลให้ลวดลายตามความต้องการ น้ำหนักเบา ติดตั้งง่าย ทนต่อทุกสภาพอากาศ ปราศจากใยหิน และที่สำคัญปลอดภัยจากปลวกและเชื้อราค่ะ ใช้ได้ทั้งพื้น ผนังและเฟอร์นิเจอร์ อีกทั้งท่านยังสามารถตัดแต่งได้ตามความต้องการอีกด้วยค่ะ TPI ผลิตภัณฑ์ครบวงจรสำหรับงานก่อสร้าง และผู้นำด้านพลังงานทดแทนที่มีคุณภาพ ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่บ้านแสนรักค่ะเมื่อสักครู่พาไปที่เดอะสุโกศลนะคะอาจารย์อยู่ที่แยกถนนศรีอยุธยา
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ครับ
ในส่วนของห้องพักต้องอธิบายก่อนว่าในส่วนของที่เราที่เอพาไปชมเนี่ยเป็นในส่วนของอาคาร ดั้งเดิมที่อยู่ส่วนหน้าอาจซึ่งเอไม่แน่ใจว่าประมาณ8ชั้นเพราะว่าตอนนี้มีเป็น2อาคารอาคารเดิมอยู่ด้านหน้าติดถนนกับอีกอาคารหนึ่งที่เป็นอาคารสูง
ครับ อ่าอ่า อ่าครับ
นะคะในส่วนนี้เป็นส่วนโซนอาคารเดิมที่ มันน่าจะออกไทยๆนะอาจารย์ไพศาลเนาะ
ครับ
ค่ะ
เป็นไทยร่วมสมัยออก แนวยุโรปหน่อยๆฮะที่ได้อิทธิพลจากยุโรปเข้ามา
อืม ใช่แล้วใช่แล้ว
อ๋อ ตรงไหนอาจารย์อธิบายให้เราฟังนิด
น่าจะเป็นยุคแรกๆที่ เจ้านายชั้นสูงท่านนำเข้ามานะเหมือนกับแถวแถว หลังกระทรวงแถวอะไรพวกนั้นนะฮะเป็น colonial เป็น
อืมค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อะไรพวกนั้นนะฮะเป็นอาคารทรง
อ๋อค่ะ
อืม
ยุคนั้นนะฮะที่ยังเป็นกระเบื้องว่าวอยู่
อืม
ยุคนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นศิลปะที่ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทยผสมกันด้วยเลยหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่ฮะมีหลายชาติที่เข้ามาค้าขายกับเรานะฮะมีทั้งฝรั่งเศสโปรตุเกส
ค่ะ
อืม
แล้วก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยก็ลงไปอยู่ทางใต้ก็เป็นชิโนโปรตุกีสไปบ้างอะไร
อ่
อ่า
บ้าง
าใช่
ใช่ใช่ใช่
ถ้าอยู่แถวหลังกระทรวงแถวปากคลองตลาดแถว แถวแถวย่านนั้นน่ะก็จะเป็น colonial
อืม
อืม
นะฮะแต่ถ้ามาแถวลาดดำเนินก็จะเป็นอาร์ตเดโคแล้วเป็นสมัยใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ละ
อืม
อืม
ยุคแต่ละสมัยมันก็เปลี่ยนผ่านกันต่างๆกันไปนะฮะ
อืม อืม
อ๋อ
นะ
ค่ะ
มันก็จะร่วมสมัยมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงพวกเราได้เห็นได้ใช้กันอยู่ รุ่นพ่อรุ่นแม่เราก็เห็นแบบเนี้ย
ค่ะ
นะนี่ก็เป็นที่มาคำว่าร่วมสมัยด้วย
อ่าฮะ
อื
นะร่วมอายุกันร่วมวัยเดียวกันเห็น
ม
อืม
เนาะ
มาพร้อมๆกันใช้งาน ร่วมกัน
อ่า
อย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ครับ
คือตั้งแต่ generation แรกจน generation สองสามก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่
อ่า
เราก็
อืม
ฮะ
เรียกกันร่วมสมัยจริงๆที่มาที่ไปของคำว่าร่วมสมัยเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
นะ
ครับ
อาจารย์
แต่จริงๆของไทยเราเนี่ย ถ้าจะบอกว่าแนวคิดร่วมสมัยมาเกิดจากเมืองไทยเองแท้ๆไม่มี
อืม
นะครับแต่ตั้งแต่เดิมเราเป็น
อืมฮะฮะ
traditional เป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีรูปแบบประเพณี
อ่า อ่า
ค่ะ
ครับ
ศิลปะเรามีรูปแบบของตัวเอง
ค่ะ
ครับ
นะมีเอกลักษณ์ของตัวเองมีอัตลักษณ์ของตัวเองใช้คำสมัย
อ
อืม
ใหม่นิดนึงอัตลัก
ืมอ่าใช่
อ่า
ษณ์นะ
ใช่ใช่ใช่
ฮะฮะฮะ
<laughs>
ค่ะ
ก็ แต่ถ้าเป็นของฝรั่งเนี่ยเขามีการพัฒนาในเรื่องศิลปะมี movement เยอะแต่ละ
อืม
อืม
ช่วงแต่ละสมัยแต่ละคริสตศตวรรษ กษัตริย์ของเราในยุคสมัยนั้นๆนะก็จะเข้าไปทำสัมพันธไมตรีเช่นไปเจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศสบ้าง
อืม
อะไรบ้างก็รับวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนเหล่านี้ค้าขายเข้ามากับจีนแล้วก็มีเข้ามามันถึงเป็นชิโนโปรตุกีสขึ้นมา
ใช่ เนาะ
อ๋อ
คือมีจีน
อ๋ออ๋อ
มีจีน
ผสม
ผสมผสานใช่ไหม
ผสมใช่ถูก
ใช่ใช่
อันนั้นมัน
ต้องใช่
อ๋อ
error ขึ้นมาจากช่าง
อ่า
อ่า
อืม
ฮะ
คือแบบเนี่ยฝรั่งเขียน
อืม
อ๋อ
นึกออกไหม
อืม
เหรอสมัยก่อนคือ
แบบที่เกิดขึ้นเนี่ยชิโนโปรตุกีสเนี่ยฝรั่งเขียนเป็นยุโรปอย่างเนียบเลย
ค่ะอาจารย์
นะครับ ช่างจีนทำ
อ๋อ
ช่างจีน
อาศัยของฉันไปหน่อย
อ๋อ
ก็แอบ
ก็เลย
หาไม่ได้อุปกรณ์ตัวนี้
ผสมผสานเข้าไปได้ใช่ไหมอ่า
เอง
ตัดทิ้งโยนทิ้งเอาประตูจีนมาใส่
อืม อืม อืม
เพราะ
อืม
อืม
เขาหาได้แบบนี้
อ่าฮะ
แต่เขาก็ลงตัวนะหมายความว่าคือเอามา
ครับ เรื่องปั้นเรื่องลวดลายเขาทำได้
ครับ
อืม
ค่ะ
คุณมีแบบฉันทำปั้นตามเลยแต่ประตูนี่หาไม่ได้ประตูแบบนี้เอาประตูจีนมาใส่เอาเครื่องเรียนจีนมาใส่มันเลยเป็นผสมผสาน
อืม
ผสมผสาน
อ๋อ
อืม
ชิโนก็ China
ฮะฮะ
อืม
Chinese นะฮะโปรตุเกสก็โปรตุเกสอะไรผสมกันแบบนี้
อืม
อืม
นะครับ ยังหลงเหลือให้อยู่ที่ภูเก็ตเยอะ
ใช่
อืม
ทาง
นะครับนะ
อืม
ใต้ใช่
รักษาไว้
ใช่ใช่
ไหมคะ
การอนุรักษ์ไว้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อืมค่ะ
ถ้าแถวปากคลองก็เป็นถ้า colonial ก็เป็น ถ้าชาติโปรตุเกสเข้ามาหรือทางอังกฤษเข้ามาเองแต่อังกฤษเนี่ยศิลปะไม่ค่อยชัดเจนนะฝรั่งเศสจะชัดเจนกว่า
ค่ะ
อืม
อืม
เป็นหลุยเลยเป็นคลาสสิกอีกแบบแล้วก็พวกนี้ก็ใช้ศิลปะกรีกและโรมันเข้ามาทั้งสิ้น
อืม
อ่า
อิตาลีก็เข้ามาช่วงหนึ่งรัฐสภาของเราเนี่ยชัดเจน
เนาะ
อืม
นะครับเป็นอิตาลีเลย
ใช่แถวพระที่นั่ง
อ่า
ครับ
อ่า
ครับ
พวกนี้มันก็จะร่วมสมัยจนกระทั่งถึงปัจจุบันพวกนี้
ก็
ด้วยการเวลาผ่านไปเทคโนโลยียุคสมัยเวลาที่มันเร่งรัดมากๆเนี่ยมันทำให้การทำศิลปะเนี่ยไม่สามารถทำแบบในอดีตได้ละ
ค่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะสิอาจารย์
3 ปี 10 ปี 5 ปีก่อสร้างไม่ไหวแล้วต้องเสร็จภายใน8 เดือน 7เดือน
มันก็เลยกลายไปหมด
กลายไปหมดลดทอนลงมาหรือใช้เทคโนโลยีก็ไปทำซ้ำๆเพิ่มรวดเร็วขึ้นติดตั้งแบบระบบแห้งบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อืม อืม
ศิลปะมันก็เปลี่ยนไป วิธีการคิดก็เปลี่ยน แต่เด็กรุ่นหลังไม่ใช่มันตัดตอนโป๊ะไปเลย
อ่า
เริ่มที่ตรงนี้เลยเริ่มที่10เลย
อ่า แต่ไม่รู้ราก
ไม่รู้ละ 1 เป็นไง
ไม่มีรากแก้วแล้ว
1 เป็นไงไม่รู้อะไรอย่างนี้สำคัญ
อืม ค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวเอขอพักสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะเดี๋ยวติดอาจารย์วิคเนตไว้ก่อนนะเดี๋ยวมีอะไรมาถามอีกเดี๋ยวช่วงหน้าเอพาไปชมอีกที่หนึ่งอยู่ในเมืองเหมือนกันอาจารย์
อืม ฮะฮะ
อย่างที่บอกว่าโรงแรมประทุมวัน Princess Hotel อยู่ที่พูดง่ายๆแถวมาบุญครอง
อ๋อ แถวมาบุญครองนี่เองครับ
นะ แล้วก็อันนั้นยังมีการ renovate ครั้งที่2แล้ว
ฮะ
นะคะตัวดั้งเดิมเขาก็เป็นโครงเดิมอยู่แล้วก็นี่เขาทำครั้งที่2แล้วแต่ว่าอาจารย์ไพศาลแอบกระซิบกับเอว่า
ฮะ
อาคารนี้มีความสำคัญทางด้านโครงสร้างเดี๋ยวเรามาถามอาจารย์วิคเนตกันแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับรายการบ้านแสนรักกับเอแล้วก็อาจารย์แล้วก็อาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ
ฮะ ครับ
Tips ไอเดียวันนี้มาพบกับกระเบื้องหลังคาคอนกรีต TPI กับเทคโนโลยีการผลิตกระเบื้องจากปูนซีเมนต์ที่จะช่วยลดการใช้พลังงานในบ้านพักอาศัย ทั้งสะท้อนความร้อน ลดความร้อนใต้หลังคา ประหยัดไฟ มีความแข็งแกร่งทนทานด้วยโครงคอนกรีต 2 แนว ระบบกันน้ำไหลย้อนกลับ และบัวดักน้ำถึง 3 ชั้น พร้อมรางริ้นด้านข้างลึกเป็นพิเศษ TPI ผลิตภัณฑ์ครบวงจรสำหรับงานก่อสร้าง และผู้นำด้านพลังงานทดแทนที่มีคุณภาพ ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่บ้านแสนรักในช่วง Visit ค่ะเมื่อสักครู่พาไปที่โรงแรมประทุมวันพรินเซสนะคะ
อืม
ก่อนที่จะหาอาจารย์วิคเนศเนี่ย ที่ตกลงโรงแรมปทุมวันพรินเซสเนี่ยเป็นโรงแรมที่อะไรนะอาจารย์ เป็น
โครงสร้าง
เป็นโครงสร้างเหล็กคือสมัย
โครง
โครงสร้างเหล็ก
ผมเรียนอยู่เนี่ย
ค่ะ
อ่า
ตอนนั้นผมจำได้อยู่ถ้าปี3ปี4ไปปลายปีประมาณปี 3เนี่ย
ค่ะ
ฮะ
มาบุญครองเริ่มก่อสร้างขึ้นมานะ
อืม
อืม
ตอนนั้นเป็นโครงเหล็กแห่งแรกๆของเมืองไทยเลยในกรุงเทพ
โครงสร้างเหล็กเป็นอาคารที่เป็น
อืม
ฮะ
โครงสร้างเหล็ก
เขาทำการ
อ่า
แห่งแรก
สร้างไวมากผมเห็นเหล็กไอบีมตัวใหญ่ๆผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนก็เพิ่งได้เห็น
อ่า อ่า
อืม
อ่าใช่ใช่
ตรงนั้น คนงาน
อ๋อ
ใช่
เชื่อมกันอุตลุดไปหมด
อืมอืม
ฮะเรา
เออ
อืม
เคยเห็นแต่ที่เขาหล่อคอนกรีตใช่ไหม
หล่อในที่
อ่า
ใช่ใช่
ใช่ทีนี้นี่แหละพอโครงสร้างเหล็กแล้วเนี่ยก็ต้องมาทางด้านวิศวกร
ฮะ
วิศวกรใช่อาจารย์วิคเนศ
และอาจารย์
ส่งต่อเรื่องของศิลปะแล้วก็ วัฒนธรรม จาก VTR ที่แล้วมา
ค่ะ
ฮะครับ
ถึงบอกว่าในแต่ละยุคสมัยก็จะมีพัฒนาการของการตกแต่งรวมถึงจริงๆต้องบอกว่าเป็นพัฒนาการของวิธีการก่อสร้างไปด้วย
ฮะใช่ครับ
นะครับเพราะแต่ก่อนเนี่ยวัสดุมันมีขอบเขตจำกัด
อืม
ครับ
ใช่ค่ะ
เราทำเท่าที่ณตอนนั้นสามารถหาได้แต่ปัจจุบันที่เรามี
ครับ
วัสดุที่เป็นเหล็กโครงสร้าง
ฮะ
รูปพรรณนะฮะ
อืม
ครับ
ก็
ค่ะ
สามารถทำให้การก่อสร้างต่างๆเนี่ยประหยัดเวลาเข้ามาได้นะครับเราสามารถยกมาเป็นชิ้นประกอบกันที่หน้างานได้เลย
อ่าใช่ ครับ
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นปัจจุบันเองก็มีมากขึ้นไปอีกก็สามารถมีคอนกรีตเสริมเหล็กแล้วก็ยกมาประกอบหน้างานเหมือนกัน
ยกมาเป็นแผ่นๆใช่
ครับครับ
เราเรียกเป็น precast เข้ามาก็
ค่ะ
ฮะ
สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ
อืม
ณยุคถอยไปณยุคตอนนั้นที่ใช้โครงสร้างเหล็กเนี่ยก็จะเป็นเหล็กค่อนข้างขนาดใหญ่นะครับ
ฮะ
เพราะด้วยโครงสร้างเองพื้นที่เองเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ต้องใช้ ตัวเสา H beam I beam ต่างๆเนี่ยค่อนข้างใหญ่
อืม ครับ
นะครับ
อืม
โครงสร้างค่อนข้างสูงนะตอนนั้นถือว่าเป็นอาคารสูงยุคแรกๆนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ยิ่งจะต้องรับโหลดที่เป็นห้างสรรพสินค้า
อืม
จะต้องมีน้ำหนักใช้งานเยอะอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
นึกถึง การออกแบบต่างๆก็ต้องให้สอดคล้องกันกับวัตถุประสงค์การใช้งานนะครับ
ฮะ
อือฮึ
โครงสร้างก็เลยจะค่อนข้างมีขนาดใหญ่
อย่างที่เราเห็นใน
ครับ
VTR ที่เป็นเสาต้นใหญ่ๆตัวนั้นใช่ไหมอาจารย์
ซึ่งถ้าเป็นเสาเหล็กไส้ในเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเสาค่อนข้างใหญ่
ค่ะ
รวม
ครับ
อาจารย์
ถึงที่เราเห็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวคอนกรีตนะฮะก็คือเป็น
อาจจะมีตัว
วัสดุมาปิดหลอกไว้
ค่ะ
อ๋อฮะฮะ
ก็คือจะล้อมกรอบเข้าไปมันก็เลยต้องใหญ่ไปด้วยใช่ไหมฮะ
อ
ครับครับ
ใหืญ่กว่าโครงสร้างข้างในอีก
ม
ฮะฮะฮะ
ผมก็เป็นเรื่องของพัฒนาการการก่อสร้างด้วยนะฮะ
ครับ
อือฮึ
รวมถึงวิวัฒนาการของวัสดุที่เหมาะสมกับการก่อสร้างณช่วงนั้น
ทีนี้ย้อนกลับไปที่อาจารย์ไพศาลบ้างเรื่องพื้น
ครับ ครับ
ตัวนั้นนี่เป็น อาจารย์อธิบายนิดหนึ่งตัวนั้นเป็นถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมอยากได้ไอเดียอย่างนั้นบรรยากาศอย่างนั้นเนี่ย
อ่า ฮะ
อืม
อาจจะมุมนึงในบ้านอะไรเงี้ยอาจารย์
ก็คือตัวกระจกเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราต้องการก็เป็นลูกเล่นนะฮะ
ค่ะ
บ้านผมก็ใช้บันไดเป็นกระจก
อืม
นะทั้งหมด
อืม
นี้เวลาจะทำเนี่ยก็ต้องดูว่ามันเดินแล้วมันให้อารมณ์ทุกครั้งที่แขกมาเนี่ยเวลาเดินแล้วเขาก็จะโอ๊ยเสียวอะไรอย่างเงี้ย
กว้างนะ แกว่ง เออใส่กระโปรงไม่ได้เลยมั้งเนี่ย
นะฮะ
คือเดียวเลย
ไม่ขนาดนั้นนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ก็คือมันจะต้องมีโครงเหล็กรองรับอยู่
อืม
อ
ข้างล่างแต่นี่โครงเหื
อ่าใช่
ม
ล็กเนี่ยมันอยู่ที่กรรมวิธีการออกแบบเราจะซ่อนให้มันแนบเนียนยังไงหรือว่าทำยังไงถึงจะให้เห็นโครงเหล็กเนี้ยมันดูแล้วยังมีความรู้สึกโปร่งใสอยู่นะฮะ
อืม
อืม
ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยไม่ต้องกลัวฮะเพราะว่าที่จีนเนี่ยที่จางเจียเจี้ยนน่ะ
ที่นับเพ
เขาทำสกายวอล์กเนี่ยเกาะอยู่ที่ริมหน้าผาเนี่ยเขาเอาค้อนทุบให้ดูเลยมัน
อ่า อ่า อ่าอืม
ไม่เป็นไรเพราะว่ากระจกพวกเนี้ยเมื่ออบแล้วเนี่ยจะมีความแกร่งขึ้นมา7เท่า
อืม
นะรับน้ำหนักได้นี่ก็มีการคำนวณแล้ว
อืม
แต่แนะนำว่าให้ใช้กระจกเนี่ยหนาไม่น้อยกว่าครึ่งนิ้วก็คือ12มิลขึ้นไป
12 มิลอ๋อ
อืมครับฮะ
แล้วอบนิรภัยได้อย่างหนึ่งกับอันที่สองก็คือทำลามิเนตกระจกนะฮะ
อือฮึ
อืม
ลามิเนตนี่แปลว่า แผ่นบางๆที่ยึดติด
กันด้วยฟิล์ม
กับวัสดุนะถ้าเป็น glass laminate ก็แปลว่าเอากระจกเนี่ยมายึดติดเข้าไป
อ
นะถ้า
อืมื
ม
พลาสติกลามิเนตก็คือเอาพลาสติกมายึดติดกัน
อ
อืม
นะเพราะฉะนั้นลามิเนตนี่เป็นชื่อของมันเท่านั้นเอง
ืม อืม
ก็คือมีแผ่นฟิล์มบางๆคั่นอยู่ระหว่างกระจก2แผ่นแล้วก็หนีบ
อืม
ไปด้วยกันอันนี้ไม่ต้องอบ เวลาแตกมันก็จะเป็นชิ้นๆแต่ว่าตัวเนี้ยมัน
ความแข็งมันจะไม่เท่ากับ
ฮะ
safety glass
สมมุติกระจกอยู่สูงมากๆเนี่ยเวลาแตกเนี่ยกระจกมันจะไม่ร่วงมาทั้งแผ่น
ค่ะ มันจะเกาะกันอยู่
อืม
มันจะเกาะกับฟิล์มตัวนี้อยู่นะแต่ก็อันตรายมันก็จะบาดได้นิดหน่อยแต่ถ้าเป็นกระจก temper เนี่ยที่ไปอบแล้วเนี่ยอบนิรภัยมัน
ค่ะ
จะมีข้อดีคือเวลามันระเบิดแล้วเนี่ยมันเป็นเม็ดเหมือนข้าวโพด ร่วงมาแล้วมันก็แต่ว่ามันจะหลุดออกไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเรายืนอยู่บนพื้นกระจก
ก็คือยืนอยู่มันก็คือร่วงสิอาจารย์
เราก็จะร่วงตามกระจกไปด้วย
เอ๊ะอย่างนี้ควรจะเลือกยังไงดีคะอาจารย์วิคเนศคะ
ก็คือยังไงก็ตามขอให้มี safety ในลักษณะที่เมื่อมีสัญญาณเตือนก่อน
อืม
ครับ
คือถ้าสัญญาณเตือนมันมาในลักษณะว่ามีรอยร้าวหรือเริ่มแตกนั้นเนี่ย ตัวที่เป็น safety ยังคงต้องฟังก์ชันในลักษณะทำงานเพื่อ
อืม
อืม
ความปลอดภัยได้อยู่
ครับ
เราจะได้ไปซ่อมแก้ไขได้ต่อไป
อืม ทุกอย่างมันจะมีสัญญาณบอกก่อนนะอาจารย์เพียงแต่ว่าเราต้องเหมือนกับว่าหมั่นตรวจสอบแล้วก็ถ้าไม่แน่ใจจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เนี่ยเชิญผู้รู้ทางสาขาอาชีพเชิญวิศวกรเชิญมัณฑนากรหรือแม้กระทั่งสถาปนิกนะคะแต่เดี๋ยวพักสักครู่ดีกว่าค่ะเรื่องเชิญสถาปนิกมัณฑนากรวิศวกรเดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบคำถามกันค่ะท่านผู้ชมรอสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะในช่วงคลินิกบ้านแสนรักค่ะ
ใช่แล้ว ฮะ
ทิปส์ไอเดียวันนี้มาพบกับกระเบื้องหลังคาคอนกรีต TPI กับเทคโนโลยีการผลิตกระเบื้องจากปูนซีเมนต์ที่จะช่วยลดการใช้พลังงานในบ้านพักอาศัย ทั้งสะท้อนความร้อน ลดความร้อนใต้หลังคา ประหยัดไฟ มีความแข็งแกร่งทนทานด้วยโครงคอนกรีต 2 แนว ระบบกันน้ำไหลย้อนกลับ และบัวดักน้ำถึง 3 ชั้น พร้อมรางริ้นด้านข้างลึกเป็นพิเศษ TPI ผลิตภัณฑ์ครบวงจรสำหรับงานก่อสร้าง และผู้นำด้านพลังงานทดแทนที่มีคุณภาพ ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่บ้านแสนรักในช่วงคลินิกบ้านแสนรักค่ะกับการตอบคำถามนะคะซึ่งสามารถโทรศัพท์เข้ามาตั้งแต่เริ่มรายการได้เลยค่ะอย่าให้เสียเวลาอาจารย์เชิญคำถามแรกค่ะ
โอเคฮะคำถามแรกนั้นมาจากคุณอำไพนครปฐมนี่แหละครับคุณอำไพถามมาว่า บ้านอายุ 25 ปีแล้วพื้นชั้น 2 ต่อเติมพอเดินแล้วรู้สึกยุบยวบนะฮะ คานไม่มีรอยแตกร้าวอยากทราบว่าจะมีการแก้ไขได้อย่างไรคะอาจารย์พิฆเนศครับ
ครับก็ในขั้นต้นนะฮะการที่เราเดินก็คือในจังหวะเดินบนพื้น
ครับ
แล้วพื้นไปวางบนคาน
ฮะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าอย่างนี้ก็สันนิษฐานว่าตัวพื้นเองบางเกินไป
อ
อ๋อ
เพราะถ้าพื้นบางในลักษณะก็จะให้ตัวได้ง่าย
ืม
อ๋ออ๋อ
ก็จะยุบ
อืม
อ๋อครับครับ
แล้วก็ การไปถ่ายแรงลงคานเนี่ยคานก็ยังแข็งแรงอยู่ไม่เป็นไร
ครับ
แต่คราวนี้มันมีสันนิษฐานว่าที่เขาเลือกใช้พื้นที่บางเพราะว่าน้ำหนักจะได้ไม่มากเพราะเป็นอาคารต่อเติม
อ่าใช่ใช่
เป็นส่วนต่อเติมซึ่งเป็นการไปบั่นไปลดทอน
ฮะ
แชร์กำลังที่เสาหรือคานเดิมมีอยู่เนี่ย
อ๋อครับครับ
เขาก็เลือกใช้โครงสร้างที่เบาหรือบางที่สุด
ฮะฮะฮะ
ก็อาจจะต้องปรับเรื่อง ในส่วนท็อปปิ้งนะครับ
ครับ
เช่นมีพรมหรืออะไรพวกนี้อาจจะทำให้ความรู้สึกมันผ่อนเบาลงไป อาจจะมีอะไรวัสดุที่เป็นไม่ได้ลงกระแทกโดยตรง
อ๋อ ครับ
เป็นยางรองหรืออะไรพวกนี้จะทำให้รู้สึกแรงกระแทกไปที่โครงสร้างเนี่ยน้อยลง
อื
อื
นะครับก็
มอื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 ม
ม
อาจจะพอปรับความรู้สึกได้นิดหน่อยนะครับ
คือไอ้เรื่องที่
เออ
ลดความ
แต่
อะไร
ถ้าจะไปเทให้หนาขึ้นเลยผมเชื่อว่าคงไม่เหมาะนะฮะเพราะว่ามัน
คือ
บั่นทอนความปลอดภัยลงไปครับ
อืม
ถ้าเทมันจะต้องเทอย่างน้อย3-4เซนซึ่งน้ำหนักจะเพิ่มขึ้น
<laughs> ใช่
ค่ะ
ถ้างั้นผมเรียนปรึกษานิดหนึ่งว่า
ครับ ครับ
อันนี้ถามแทน คุณอภัยแล้วกันนะฮะ
คุณอำไพค่ะ
ครับ
ถ้าเราใช้วัสดุณปัจจุบัน
ครับ
ที่เป็นวัสดุรุ่นใหม่นะฮะ
ครับ
แล้วก็สามารถมาทำเป็นพื้นได้ นะความหนาจะ15
อืม
มิล20 มิลแล้วแต่
ครับ
นะฮะเอามาปู นะฮะ
แต่น้ำหนักจะไม่หนักเท่ากับคอนกรีตก็เป็นไปได้ครับครับผม
อ๋อไม่ มันอันนี้รับรองว่ามันไม่หนัก
อ
ใช่ครับ
เท่า
ืม
นะฮะพอเราปูลงไปเนี่ยมันจะช่วยได้ไหม
ใช่ครับช่วยได้ครับ
เออ
ไอ้ลักษณะของที่หนาเนี่ยมันก็จะให้ตัวได้น้อยกว่า
อ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็เลือกที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าคอนกรีต
ืม
อา
อืม
ก็จะพอชดเชยกันได้ครับ
ๆๆๆๆ
อืม
เราก็คงจะต้องศึกษาแล้วก็เป็นแนวทางของการศึกษาเพื่อพัฒนาวัสดุมากขึ้น
ใช่
อืม
ให้มันดีขึ้นตอบสนองความต้องการได้มากขึ้นนะครับ
ๆเออใช่ ที่ผมถามเนี่ยเพราะว่าผมนึกถึง
ครับ
product ของ TPI
ก็ลองศึกษาและเลือกใช้ครับ
มันจะเป็น ไฟเบอร์ซีเมนต์
อืม
นะฮะเขาเรียก
อืมครับ
Deco Board นะฮะ
อืม
ครับก็หลายๆที่ใช่ฮะ
มันมีความหนาหมดเลยเยอะ ถึง 25มิล
ก็ สามารถเอามาเป็นลักษณะวางพื้นก่อนแล้วถึงค่อยทำท็อปปิ้งก็ได้ครับ
ใช่ ใช่อาครับโอเค
อืมค่ะ
ครับ
โอเค
ถัดมาอาจารย์ค่ะยังพอมีเวลาค่ะ
ฮะ ถัดมา เป็นคำถามที่คุณสุวิทย์นะฮะจากประจวบคีรีขันธ์เนี่ยฮะคุณสุวิทย์ถามมาว่าอยากทราบว่า เสาเข็มแบบตอกกับเข็มเจาะมีราคาแตกต่างกันเท่าไหร่และมีคุณสมบัติเป็นอย่างไรบ้างอาจารย์พิเนศครับ
แตกต่างกันก็มากกว่า3เท่านะฮะ
ฮะฮะ
อืมฮึ
3-5 เท่าแล้วแต่ขนาด
ครับ
แล้วก็ความลึกด้วยแต่การเลือกใช้งานสำคัญกว่านะครับ
ฮะฮะ
ค่ะ
เสาเข็มเจาะจะเหมาะกับการต่อเติมหรือไปทำการก่อสร้างใกล้สิ่งที่มันมีสิ่งปลูกสร้างเดิมอยู่แล้ว
อ๋อใช่แล้ว
เพราะว่าจะลดการสั่นสะเทือนไปถึงโครงสร้างเดิมเก่าๆที่อยู่
ถูกต้องถูก
อืม
รอบข้าง
ต้องถูกต้อง
เพราะถ้าเกิดใช้เข็มตอกแล้วสั่นสะเทือนความเสียหายรอบข้างจะมากกว่า
อ๋อใช่
ไม่คุ้มค่าละ
ใช่ใช่ใช่
แรงเสียดทานเองที่รับเนี่ยก็ต้องตอกไปให้ลึกจนถึงชั้นดินแข็งซึ่
ชั้นดินแข็ง
งมันจะทำการสั่นสะเทือนไปถึงสิ่งปลูกสร้างอย่างที่ว่าเนี่ยมาก แต่ถ้าเป็นเสาเข็มเจาะเนี่ยเราจะเป็นการเจาะนำซึ่งจะไม่มีความสั่นสะเทือนมากนัก
ใกล้เคียง อืม ใช่ใช่
ขั้นต้น
อืม
ใช่
จะเป็นแค่สั่นสะเทือนสำหรับการเจาะขุดดินออก
การเจาะเข้านั้นอืม
อาฮะฮะ
เราถึงเทคอนกรีตเข้าไป
อาฮะ
อือฮึ
แล้วก็ รองรับโครงสร้างได้เหมือนกันครับ
อ
แต่ราคา
อ๋อ
ืม
แพงกว่าขั้นตอนการงานยุ่งยากกว่าครับ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะ
<laughs>
ครับ
ฮะ
ครับ
ก็แสดงว่าต้องดูหน้างาน
สภาพโดยรอบครับ
สภาพหน้างานหน้า
โดยสภาพหน้างาน
ครับโดยรอบครับ
หน้างาน
ฮะฮะ
ค่ะ
โอเคครับ
โอเคอาจารย์คะวันนี้เวลาหมดซะแล้วค่ะทางรายการบ้านแสนรักก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางอาจารย์วิคเนตแล้วก็อาจารย์ไพศาลค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ ฮะ ขอบคุณครับอาจารย์ครับครับฮะ
ค่ะและแน่นอนค่ะผู้สนับสนุนรายการซึ่งจะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ครับคุณผู้ชมครับก่อนจากวันนี้คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับเรามีภาระร่วมกันสร้างสังคมแสนรักเพื่อบ้านแสนรักของเรานะครับแล้วก็รายการบ้านแสนรักมีนัดพบคุณผู้ชมเป็นประจำที่นี่เวลาเดียวกันนี้นะฮะทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็ทุกสาระความรู้สำหรับคนรักบ้านแล้วก็รักการตกแต่งบ้านนะครับนะฮะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเอพร้อมด้วยอาจารย์ทั้ง3ท่านแล้วก็รายการบ้านแสนรักต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ